เงิน 10,000 บาทเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุรับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนเช็ควิธีการตรวจสอบพร้อมเพย์ผูกกับธนาคารไหนหากยังไม่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนจะสามารถผูกได้อย่างไรผูกได้ผ่านช่องทางไหน เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าที่ประชุมเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นโดยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยมีเป้าหมายคือผู้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอายุ 60 ปีขึ้นไปซึ่งจะจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมาย 10,000 บาทต่อคนโดยให้เร่งจ่ายเงินครั้งแรกภายในเดือนมกราคมนี้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ สำหรับเงื่อนไขในการได้รับเงิน 10,000 บาทนั้นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟสแรกจำนวน 4 ล้านคนแจกเป็นเงินสดจำนวน 10,000 บาทจะต้องผ่านการตรวจสอบสิทธิ์และผ่านกระบวนการ KYC ผ่านแอปทางรัฐแล้ว ช่องทางสมัครพร้อมเพย์ สำหรับการสมัครบริการพร้อมเพย์เพื่อรับเงินสวัสดิการจากรัฐผ่านหมายเลขบัตรประชาชนสามารถสมัครได้ผ่านช่องทางต่อไปนี้ สาขาของธนาคารที่มีบัญชีอยู่แอปพลิเคชันแบงกิ้งของแต่ละธนาคารตู้ ATM ของแต่ละธนาคารโดยการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกรณีทำรายการที่สาขาธนาคารต้องเตรียมสมุดบัญชีเงินฝากและบัตรประชาชนตัวจริงเพื่อทำธุรกรรม ทั้งนี้1หมายเลขบัตรประชาชนสามารถผูกบัญชีได้เพียง1บัญชีเท่านั้นทุกธนาคารรวมกันหากมีต้องการเปลี่ยนธนาคารที่ต้องการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนต้องติดต่อธนาคารที่ทำรายการผูกไว้ก่อนหน้านี้เพื่อทำการสมัครพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนกับบัญชีอื่นๆวิธีตรวจสอบพร้อมเพย์ผูกบัญชีธนาคารใด สำหรับวิธีตรวจสอบการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนกรณีไม่แน่ใจว่าบัตรประชาชนผูกกับพร้อมเพย์บัญชีธนาคารไหนสามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เข้าแอปของธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เลือกเมนูบริการพร้อมเพย์ระบบจะแสดงข้อมูลการผูกพร้อมเพย์ว่าผูกกับบัญชีธนาคารไหนวิธีสมัครพร้อมเพย์ผูกเลขบัตรประชาชน สำหรับวิธีการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนผ่านช่องทางดิจิทัลของธนาคารต่างๆตู้ ATM และโมบายแบงกิ้งสามารถทำได้ผ่านธนาคารและวิธีการดังต่อไปนี้ ธนาคารกรุงไทย วิธีสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอปกรุงไทย Next 1. เลือกเมนูพร้อมเพย์ 2. เลือกหมายเลขที่ต้องการสมัครพร้อมเพย์รับเงินจากภาครัฐต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น 3. อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขพร้อมทำเครื่องหมายและกดยอมรับ 4. เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับหมายเลขพร้อมเพย์ 5. ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล 6. สมัครสำเร็จ วิธีสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีเงิน รุ่นจอสัมผัส 1. สอดบัตร ATM เดบิตแล้วเลือกบริการอื่นๆ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. เลือกสมัครบริการพร้อมเพย์ 4. เลือกผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน 5. กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อรับผลยืนยันการผูกพร้อมเพย์ 6. ยืนยันข้อมูล วิธีสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีฟ้า 1. สอดบัตรแล้วเลือกบริการพร้อมเพย์ 2. เลือกสมัครบริการพร้อมเพย์ 3. เลือกผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน 4. กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ 5. เลือกประเภทบัญชีในบัตร 6. ยืนยันข้อมูล ธนาคารออมสิน วิธีการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน MyMO 1. คลิกเมนูอื่นๆ 2. คลิกเมนู GSB พร้อมเพย์ 3. กด ยอมรับ ข้อกำหนดและเงื่อนไข 4. เลือกหมายเลขบัตรประชาชนสำหรับสมัคร GSB พร้อมเพย์ 5. เลือกบัญชี 6. เสร็จสิ้น 7. รอรับเงิน 10,000 บาท ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส. การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน BAC Mobile 1. เข้าแอป BAC Mobile 2. เลือกบริการ เลือก สมัครยกเลิกบริการพร้อมเพย์ 3. ยืนยันตัวตนด้วยรหัสพิน 6 หลักหรือการสแกนลายนิ้วมือ 4. เลือกหมายเลขที่ต้องการลงทะเบียน 5. อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขและกดยอมรับเงื่อนไข 6. เลือกเลขบัญชีที่ต้องการผูกบัญชี 7. กดรหัสพิน 6 หลัก 8. หน้าจอแจ้งผลการลงทะเบียน การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM ธกส. 1. สอดบัตร ATM ธกส.ใส่รหัส 2. เลือกรายการอื่นๆ ลงทะเบียนพร้อมเพย์ 3. เลือกลงทะเบียนธกส.พร้อมเพย์อ่านเงื่อนไขการให้บริการธกส.พร้อมเพย์เลือกตกลง 4. เลือกประเภทการสมัครหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 5. ระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากธกส.พร้อมเพย์ 6. เลือกประเภทบัญชี 7. ตรวจสอบข้อมูลและยืนยัน 8. เสร็จสิ้นการทำรายการรับใบบันทึกรายการเป็นหลักฐาน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ขั้นตอนการสมัครพร้อมเพย์ผ่านเครื่องบริการอัตโนมัติ เครื่อง ATM และเครื่อง CDM ATM 1. กดสมัครบริการพร้อมเพย์อื่นๆ 2. กดสมัครบริการพร้อมเพย์ 3. กดยอมรับเงื่อนไขในการสมัคร 4. เลือกประเภทพร้อมเพย์บัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ 5. ระบุประเภทบัญชีออมทรัพย์ ขั้นตอนการสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอป GHB All Gen 1. เข้าแอปเลือกเมนู บริการ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. ใส่พิน 6 หลักเพื่อยืนยันตัวตน 4. เลือกหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการลงทะเบียน 5. อ่านเงื่อนไขและกดยอมรับเงื่อนไข 6. เลือกบัญชีเงินฝากในบริการ GHB All Gen ที่ต้องการผูกแล้วกด ถัดไป 7. เลือกบริการเสริมที่ต้องการ เตือนเพื่อจ่าย รับบิลเตือนเพื่อจ่าย หากเลือกแล้วหรือไม่ต้องการใช้บริการเสริมใดๆกด ยืนยันการลงทะเบียน 8. หน้าจอแจ้งผลลงทะเบียน ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย eBank การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM ของ iBank 1. สอดบัตรและใส่รหัส 6 หลัก 2. เลือกพร้อมเพย์พร้อมเพย์ 3. เลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ Register พร้อมเพย์ 4. เลือกประเภทการลงทะเบียน 5. กรณีเลือกทำรายการด้วยบัตรประชาชนตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชน หากถูกต้องให้กดยืนยันและรับสลิปเป็นหลักฐานหากไม่ถูกต้องให้กดยกเลิกและติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีเพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลและกลับมาทำตามขั้นตอนหนึ่งอีกครั้ง ธนาคารกสิกรไทย การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน K Plus 1. จากหน้าบัญชีเลือกบริการอื่นๆ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. เลือกลงทะเบียนแก้ไข 4. เลือกลงทะเบียนบัตรประชาชน 5. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักเลือกบัญชีกดยอมรับเงื่อนไขและยืนยัน 6. หน้าจอแสดงผลลงทะเบียนสำเร็จ การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM และ ATM 1. ใส่บัตร ATM กรอกรหัส ATM 6 หลักเพื่อเข้าสู่บริการ 2. กดเลือกพร้อมเพย์ 3. กดเลือกบริการพร้อมเพย์ 4. กดเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ 5. กดเลือกบัญชีออมทรัพย์ 6. กดเลือกสมัครบริการด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 7. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักแล้วกดเลือกหมายเลขถูกต้อง 8. กดเลือกตกลงรับเงื่อนไขทำรายการเรียบร้อยพร้อมรับสลิปยืนยัน ธนาคารกรุงเทพ ขั้นตอนการลงทะเบียนผูกบัญชีผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ บัวหลวง M-Banking 1. เลือกเมนู เพิ่มเติม เลือก พร้อมเพย์ 2. ระบุรหัสผ่าน 6 หลักหรือใช้ Touch ID Face ID Fingerprint 3. เลือกลงทะเบียน 4. อ่านเงื่อนไขการใช้บริการและกดยอมรับ 5. เลือกประเภทการลงทะเบียน เลือกและระบุเลขประจำตัวประชาชนหรือเลือกและระบุเบอร์มือถือและกดต่อไป 6. เลือกบัญชีที่ใช้รับเงินและกดต่อไป 7. เลือกเปิดใช้บริการ เตือนเพื่อจ่ายเพื่อส่งรับข้อความแจ้งเตือนผ่านพร้อมเพย์ช่วยโอนเงินได้สะดวกและง่ายขึ้น 8. ยืนยันเบอร์มือถือระบุรหัสผ่านครั้งเดียว OTP หากเลือกลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ 9. ตรวจสอบรายละเอียดการลงทะเบียนให้ถูกต้องและกดยืนยัน 10. ลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นตอนการลงทะเบียนผูกบัญชีผ่านบัวหลวง iBanking 1. ล็อกออนเข้าสู่บริการบัวหลวง iBanking 2. คลิกที่เมนูลัดเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ 3. เข้าสู่หน้าจอเพื่อลงทะเบียนเลือกเลขที่บัญชีพร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนและหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือซึ่งต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือที่คุณได้ให้ธนาคารไว้แล้ว 4. ศึกษาข้อตกลงการใช้บริการแล้วเมื่อยอมรับให้กดผู้ขอรับทราบและตกลงตามข้อตกลงดังกล่าวข้างต้นและคลิกขั้นตอนต่อไป 5. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลพร้อมระบุหมายเลขรหัสผ่านครั้งเดียว OTP ที่คุณได้รับเฉพาะกรณีเลือกลงทะเบียนผูกบัญชีกับเบอร์โทรศัพท์มือถือจากนั้นคลิกยืนยันเพื่อดำเนินการ 6. หน้าจอจะแสดงสถานะการลงทะเบียนให้คุณทราบโดยจะขึ้นผลการลงทะเบียนว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ขั้นตอนการลงทะเบียนผูกบัญชีผ่านตู้ ATM 1. สอดบัตรแล้วกดรหัสบัตร ATM บัตรเดบิต BFirst จากนั้นเลือกเมนูลงทะเบียนพร้อมเพย์สมัครปรับเปลี่ยนบริการ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. เลือกลงทะเบียน 4. ศึกษาข้อตกลงการใช้บริการซึ่งธนาคารเปิดเผยอยู่บนเว็บไซต์ธนาคารและสาขาธนาคารแล้วเมื่อยอมรับให้เลือกตกลงเพื่อยืนยันความประสงค์ในการสมัครใช้บริการพร้อมเพย์และยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขของบริการ 5. เลือกประเภทบัญชีสะสมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันที่ต้องการลงทะเบียน 6. เลือกประเภทการลงทะเบียนด้วยเลขประจำตัวประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือกรณีต้องการรับเงินสวัสดิการจากรัฐเลือกลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน 7. ตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชนและเลือกยืนยัน หมายเหตุ ธนาคารจะลงทะเบียนผูกกับบัญชีที่ผูกไว้กับบัตร ATM บัตรเดบิต BFirst ไว้แล้ว และหากมีบัญชีที่ผูกไว้กับบัตร ATM บัตรเดบิต BFirst มากกว่า 1 บัญชีให้คุณเลือกบัญชีที่ต้องการลงทะเบียนผูกบัญชี 8. หน้าจอแสดงสถานะการลงทะเบียนให้คุณทราบหากต้องการลงทะเบียนสำหรับหมายเลขอื่นให้เลือกต้องการ เพื่อดำเนินการต่อหรือเลือกไม่ต้องการ เพื่อจบการทำรายการ ธนาคารไทยพาณิชย์ การสมัครบริการพร้อมเพย์ของ SCB สามารถทำได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน SCB Easy และ ATM SCB มีขั้นตอนดังนี้ แอป SCB Easy 1. หน้าแรกเลือกเมนู สมัครพร้อมเพย์ 2. ยอมรับเงื่อนไขกด ถัดไป 3. เลือกบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารที่ต้องการผูกรับเงินเข้าบัญชี 4. เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์กด ผูกบัญชี 5. ผูกพร้อมเพย์สำเร็จกด เสร็จ เครื่อง ATM SCB 1. ใส่บัตร ATM กดรหัส 2. เลือกรับโอนเงินบริการพร้อมเพย์ 3. เลือกผูก SCB พร้อมเพย์ 4. เลือกหมายเลขบัตรประชาชน 5. เลือกยอมรับ 6. ยืนยันการผูกบัญชีพร้อมเพย์โดยหน้าจอแสดงหมายเลขบัญชีและหมายเลขบัตรหมายเลขประชาชน ตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยัน 7. ผูกเลขพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว ธนาคารทหารไทยธนชาติ TTB ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป TTB Touch 1. จากหน้าหลักไปที่ปุ่มบริการที่แถบเมนูด้านล่าง 2. เลือกเมนูบริการอื่นๆ 3. เลือกจัดการพร้อมเพย์ 4. อ่านรายละเอียดและเลือกบริการพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือบัตรประชาชน 5. เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ 6. ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันการสมัคร 7. ใส่พินเพื่อยืนยันการทำรายการ 8. ทำรายการสมัครบริการพร้อมเพย์สำเร็จ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM สอดบัตร ATM เลือกเมนูบริการพร้อมเพย์อื่นๆทำตามขั้นตอนที่หน้าจอระบุ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา การลงทะเบียนผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM 1. เลือกเมนู สมัครเปลี่ยนแปลงบริการกรุงศรีพร้อมเพย์และบริการอื่นๆ 2. เลือกเมนู บริการกรุงศรีพร้อมเพย์ 3. เลือกประเภทการสมัคร ลงทะเบียนด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือ 4. เลือกประเภทบัญชีในบัตรที่ต้องการสมัครบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ 5. ระบุเบอร์มือถือในกรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ 6. ตรวจสอบความถูกต้องและยืนยันการลงทะเบียน การลงทะเบียนผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์ กรุงศรีออนไลน์ KMA 1. เลือกเมนู กรุงศรีพร้อมเพย์ 2. เลือกเมนูลงทะเบียน 3. ระบบจะดึงหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์มือถือที่ผูกกับผู้ใช้นั้นๆ ขึ้นมาแสดงเพื่อใช้สำหรับผูกบัญชีและเลือกดำเนินการ 4. ตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยัน ธนาคาร UOB UOB ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป UOB ที่ MW 1. แตะที่เมนู บริการ มุมขวาล่าง 2. เลือกตั้งค่าพร้อมเพย์ที่หัวข้อบริการอื่น 3. เลือกผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือของคุณ 4. เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ 5. ตรวจสอบรายละเอียดและยืนยันด้วยรหัส Secure PIN 6 หลัก ธนาคาร CIMB ไทย CIMB ไทย ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป CIMB ไทย 1. เข้าแอปเลือกตั้งค่า 2. เลือกบริการพร้อมเพย์ 3. เลือกหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ 4. เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกดถัดไป 5. ตรวจสอบข้อมูลกดยอมรับเงื่อนไขและกดยืนยัน 6. ใส่รหัสพิน 6 หลัก 7. หน้าจอแจ้งผลการลงทะเบียน ธนาคาร Land and House LH Bank ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป LHBU 1. กดเลือกแถบธุรกรรม 2. กดเลือกเมนูบริการอื่นๆ สมัครพร้อมเพย์ 3. กดเลือกลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือ 4. ระบบจะแสดงหมายเลขเบอร์มือถือหรือบัตรประชาชนจากนั้นเลือกบัญชีที่ต้องการสมัครบริการพร้อมเพย์ 5. ยืนยันการลงทะเบียนพร้อมเพย์ 6. กรอก OTP เพื่อยืนยันการทำรายการ ธนาคารทิสโก้ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอปทิสโก้ MyWealth 1. เลือกที่เมนูพร้อมเพย์ 2. เข้าไปที่เมนูตั้งค่าโดยสามารถเลือกที่จะสมัครหรือยกเลิกบริการพร้อมเพย์ 3. สามารถที่จะเลือกว่าจะลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเบอร์มือถือหรือเลขบัตรประชาชน 4. เลื่อนเพื่อเลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับพร้อมเพย์ 5. กดปุ่มยืนยันซึ่งจะต้องยืนยันด้วย OTP จึงจะสำเร็จ ใครบ้างได้เงิน 10,000 บาทเฟส 2 ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่จะได้รับเงินก้อน 10,000 บาทต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเท่านั้น คนไม่ลงทะเบียนซุปเปอร์แอปทางรัฐหมดสิทธิ์ทันที ตัดสิทธิ์คนที่ได้รับเงินเฟสแรกไปแล้วกลุ่มเปราะบางก็หมดสิทธิ์ ไม่มีรายได้เกิน 840,000 บาท ปี ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ จ่ายเงินก่อนตรุษจีน 2568 29 มกราคม 2568 ตรวจสอบสิทธิ์เงิน 10,000 บาทเฟส 2 ยังไง วิธีตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านแอปทางรัฐมีขั้นตอนดังนี้ 1. เปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยจากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ 2. ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนให้ท่านกดปุ่มยืนยันข้อมูล 3. กรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง SMS OTP 4. กรอกรหัส OTP และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ 5. กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล 6. ระบบจะแสดงผลว่าสถานะในการรับสิทธิตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของท่านอยู่ในขั้นตอนใด หากอยู่ในขั้นตอนที่ 3 คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์หากอยู่ในขั้นตอนที่ 4 คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์หากอยู่ในขั้นตอนที่ 5 คือท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาท อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ วิธีผูกพร้อมเพย์ตรวจสอบรับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุ ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ https://www.prachachat.net